หิวเช่นกัน สวัสดี เค วาย ค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ สวัสดีมอสนะคะ แซ่บเลย ไม่วุ่นวายแล้ว สวัสดีเจ้าบิจี้ สวัสดีสกลรัตน์ค่ะ อืม สวัสดีน้องการค่ะ กินดึกจังเขาบอก ไม่ดึกค่ะเกือบเช้า สวัสดีชยาดา แซ่บจ้า อืม สวัสดีมนทยาชิดาค่ะ สวัสดีโสดาวันค่ะ สวัสดีนัตตี้ค่ะ อืม สวัสดีวสันต์จ้ะ สวัสดีนิวจ้ะ สวัสดีวสันต์ค่ะ เขาเรียกผมว่าไอเฮียเบนซ์กินดังครับพี่ กินดึกครับพี่หรือว่ายังไง ณัฐพรหิวเลยแม่เขาว่า อืม น่ารักครับผม แซ่บอีกแล้วอ่ะ กีวีสวัสดีจ้า วิสรุตสวัสดีพลอยสวัสดี อัญชลีสวัสดีค่ะ เอมมี่สวัสดีจ้ะ คาสสวัสดีจ้ะหนูอ้อนสวัสดีจ้ะ ยำปูแซ่บปะเนาะ สวัสดีค่ะนัตยา อืม แซ่บค่ะ สวัสดีทรายค่ะ พี่วายโยสวัสดี สวัสดีค่ะปีโป้ สวัสดีน้องนัทจ้ะ อืม สวัสดีมองจ้ะ ผักหลายผักหลาย สวัสดีอุดมชัยค่ะ คุณน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีอูดี้ค่ะ สวัสดีแบงค์นะ แซบ สวัสดีดิววี่ค่ะ วันยกนิ้วโป้งหน่อย มาดึกมาก สวัสดีมุกดาจ้าคือน้ำลายตามเลยเขาบอก สวัสดีเบียร์จ้า อืม Happy Birthday จ้าอูดี้ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะเกิดเดือนเดียวกับพี่เลย พี่ส้มโอสวัสดีสวัสดีอักษรค่ะ สวัสดีสริญญาค่ะ ฮะอร่อยแซ่บมากคุณนัทแต่นอนแล้วเชียวเห็นแล้วหิวเลย สวัสดีตุ๊กแกค่ะ อืม อิจฉาแท้บิวตี้บอก ไดนาสวัสดีค่ะ ดูพี่วายโยตั้งแต่โซเชียลแคมตามมาหรอขอบคุณค่ะ ไม่กลัวท้องเสียหรอครับ กลัวค่ะแต่อยากกิน ทำเองค่อนข้างสะอาดซาร่าสวัสดีพี่กิฟต์สวัสดีด้วยค่ะ ติดดูดนิ้วลูกปลาให้แม่ดูดนิ้วตลอดเลย ชอบได้อรรถรสได้ feel ดีการดูดนิ้ว เขาบอกเสียงดูดปูฟินมาก มินิน มิมิมินินเหรอคะ ขอบคุณพี่กินค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ อืม ทานเผื่อได้เลยจ้า อืม ชอบแบบว่า เวลากินปูแล้วมีน้ำปูใส่ไปด้วยเนี่ย อืม นัว อืม Hello from ยู เอส Hello สวัสดีธนัญญาค่ะ อันนี้แก่ อืม อืม มาทานด้วยกันจ้ะ อร่อย อืม รินน้ำใส่ไป ทำเองค่ะ อืม นัว กินคนเดียวยังอร่อยขนาดนี้เลย อร่อย วันนี้เลือกเทียบภาพเยอะนะ อืม แซ่บมาก เดี๋ยวซื้อปูม้าไปให้แม่ตำนะคะ <laughs> ได้ค่ะ สวัสดีพี่เล็กด้วยค่ะ อืม เผ็ดอยู่ค่ะ แต่กินยำปูม้าต้องเผ็ด นุรดาสวัสดี เผอิญว่ามันน้อยเขาอยากกิน ก็เลยทำให้มันน้อย แล้วก็ได้ส่วนแบ่งมาด้วย ผักแก้มหน่อย สวัสดีสมาชิกใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดียิ่งอรุณค่ะ พี่เล็กมาทานด้วยกันค่ะ โรยน้ำนิดนึง ติดทานแซ่บๆไม่ปวดท้องเหรอครับ ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่า ช่วงกินได้ต้องกินไปก่อนค่ะ นุ้ยนาดามา โอ้ย น้ำลายไหลเลย อ๋อ ดูโยน้องโยกินไปก่อนนะคะ พี่ น้องโยกินแทนค่ะ พี่โยดีใจจังเลยค่ะ กินเด็ดเท่าไหร่ก็ไม่ท้องเสีย อย่าทักบ่อยสิเดี๋ยวท้องเสียจริงๆ แม่กินหน้าเราหนูหิวเลย แซ่บมาก อันนี้ค่อนข้างจะทำสะอาดไงคะ ก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ สวัสดีค่ะมิว สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอกินผักหน่อย ชอบกินผักแก้ม ทำเองค่ะยิ่งอรุณ พี่โยทานผักเก่งจัง ทานผักอร่อยค่ะ อืม กินดึกจัง เผ็ด อืม น้องเดียสวัสดีค่ะ ราดน้ำก่อน เพื่อความแซ่บ ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นขน อืม แอนนาสวัสดีค่ะ ทำไมกินดึกแล้วแม่ไม่อ้วนเลย มีอ้วนบ้างนะ แซ่บบอแซ่บมากค่ะ วิธีทำเหรอคะ ทำบ่อยมาก ลองย้อนวิธีทำดูนะ เปิดเฟซย้อนดูนะคะ หรือเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ค่ะ ยำปูแซ่บวายโยค่ะ อืม <coughs> อืม กินน้ำหน่อยเด้อ สวัสดีโปเต้จ้า เผ็ด เผ็ดและแซ่บมาก อืม แม่วายโยพี่หมอป่า ไปไหนฮะแม่ชอบกินยั่วไอหิว พี่หมอป่าคือใครคะ หนึ่งหนึ่งสวัสดีค่ะ อืม มะเขือแก่ สวัสดีค่ะ กันนินันใช่ไหมคะ ส้มซาซาสวัสดีค่ะ แนนสวัสดีค่ะ อืม อ๋อ ไม่ได้ดูซีรีส์เลยอ่ะ เกือบไม่ทันเขาบอก ที่ทำปูดองน้ำปลาแล้วเอามาขายยำบ้างสิคะ คิดอยู่นะ ที่ญี่ปุ่นเช้าแล้วนะคะ เห็นพี่กินที่ถึงเมืองไทยมาก เมืองไทยก็จะเช้าเช่นกันค่ะ แม่กินดึกทุกวันเลย มื้อที่สองนะอันนี้ เลิกงานกินสเต็กมาค่ะ กินพร้อมกันเลยที่สวีเดนสี่ทุ่มกว่า อืม ราดน้ำหน่อย สวัสดีเจ้าน้อง ชอบจำชื่อลืมชื่อคน สวัสดีเจ้าแอนเน่อันนี่แล้วก็สวัสดีเลเวค่ะ อืม พอน้ำส้มตำมันเข้าไปในรูกระเจี๊ยบนะอร่อย สวัสดีอะไรก็แซ่บจ้ะ เวฝนตกหรือเปล่าหาดใหญ่ ปูไก่ดองน้ำปลา อยากเห็นพี่ทำบ้าง ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากกลับมาจากศัลยกรรมเนาะ น่าจะเดือนหน้า ได้ทำ มาไม่ทันกะมาทันตอนจบ ตกทุกวันเลยไม่ท่วมเหรอหาดใหญ่ชอบน้ำท่วม ใต้ล่างมีใบชะพู เอามากิน อืม กมลรัตน์สวัสดีค่ะขอสักคีโมกแป๊บนึงนะคะ ไล่หวัดเวอร์ หมดแล้ว อืม แซ่บค่ะแซ่บด้วยเผ็ดด้วย ผักละ ดีครับพี่วายโยธัญญาธัญญาแชทใช่ไหมคะ ค้างครับถ่ายทอดเสร็จเน็ตล่มหรืออย่างอื่นไปหลวงพี่คุยกับพี่อาจิกหาผัวใหม่ แรงขออภัยคำคำรออยู่ชี้พร้อมติดคุกแน่นอนไม่เห็นแล้วนะถ้าล้านคิดว่าพูดลงมือทำ คืออะไรอ่ะ ค้างครับถ่ายสดเน็ตล้มหรืออย่างอื่นไปทางหลวงพี่คุยที่อาจิก หาผัวใหม่แรงขออภัยคำคำรออยู่ ชี้พร้อม ติดคุก แน่นอนไม่เห็นแล้วนะถ้าทำร้านคิดพูดลงมือทำงงมาก <laughs> งงมาก สวัสดีค่ะลีมา โลกเรามักมีอะไรแปลกๆ เป็นเรื่องเป็นราว ใช่หนึ่งถาหายไปในพริบตา เหลือแต่ผักและเล็มๆเอา ร้องไห้ก่อนนะ เม้นมาแบบเนี้ย